LifeDD สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ไปพัทยากันค่ะ
ไปพัทยา โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา เข้าพัทยาเหนือ เดี๋ยวจะไปห้างเทอร์มินอล
แวะหาของกินที่ห้างเทอร์มินอลกันก่อน
เทอร์มินอล twenty one เนี่ยอินอินเห็นปะ
จอดรถแล้วเดินเข้าประตูห้าง ร้านอยู่ติดกับทางเข้าฟู้ดแลนด์ Hawker Chan มิชลินสตาร์จากสิงคโปร์ ร้านเป็นแบบบริการตัวเอง วันนี้สั่ง เกี๊ยวน้ำ ผัดถั่วงอก หมูรวมสามอย่าง แล้วก็บะหมี่เปล่า อิ่มแล้วเดินเล่นห้างแป๊บ แล้วเข้าที่พักกันค่ะ จากห้างเทอร์มินอลขับเข้าเส้นพัทยานาเกลือ เลี้ยวซ้ายเข้าซอยนาเกลือ สิบสอง
นาเกลือสิบสอง เข้าไปเลยครับ
ขับตรงมาเรื่อยๆ เจอแยกทางไปปราสาทสัจธรรม
ใช่ค่ะ
ห้าร้อยเมตรถึงห้าร้อยบาทเขาว่า
ให้เลี้ยวขวาค่ะ
ห้าร้อยเมตรไปสัจธรรมแต่เราไม่ไปเราไปทางนี้ที่มีหมาสองตัว
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งแกะต้องแตงต้องแตงกุ้งเงาะกุ้งแงะ
ด้านหน้าที่เห็นคือโรงแรมเดอะไซน์ เลยมาหน่อยคือที่พักของเรา ซีทรูบายเดอะซายน์ ถ้าที่จอดรถเต็มจอดข้างโรงแรมได้นะคะ ฝั่งตรงข้ามมี Family Mart ด้วย
เลี้ยวเข้าไปเลย
ด้านหน้าคือที่ทานอาหารเช้า ล็อบบี้อยู่บนโน้น เดินขึ้นไปเช็คอินก่อนค่ะเช็คอินเรียบร้อย ได้คูปองเอาไว้แลก welcome drink ล็อบบี้ที่เช็คอินเมื่อกี้ ตรงนี้คือบาร์เครื่องดื่มริมสระว่ายน้ำ นำคูปองมาแลก welcome drink ที่นี่ จะแลกตอนไหนก็ได้นะคะ
Good job.
น้องๆพวกนี้ สองชั่วโมง หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ส่วนห้องพักเราเดินเข้าไปด้านในสุด
ของเราได้ห้องอยู่ด้านใน ถึงแล้วห้องพัก
เป็นห้องแบบเล่นระดับ ผลไม้ทานได้นะคะ
Okay.
ร่ม เสื้อคลุม น้ำดื่มเฉพาะสองขวดนี้ทานฟรีค่ะ ตู้เซฟ รองเท้า
มีรองเท้าให้ด้วย
ชากาแฟ ตรงนี้คือประตูห้องน้ำ มีอ่างอาบน้ำ ทีวีจอเล็ก เรนชาวเวอร์ ที่ตากผ้าเปียก ของใช้ในห้องน้ำ ไดร์เป่าผม ไปลงเล่นน้ำที่หน้าห้องพักดีกว่า Welcome drink ไปแลกมาแล้วค่ะ
Welcome
หิวอีกแล้วออกไปหาข้าวเย็นทานกันค่ะ
จากที่พักซอยนาเกลือ สิบสอง เลี้ยวซ้ายขับมาเรื่อยๆ เลี้ยวขวาเข้าถนนสว่างฟ้า เลี้ยวขวาอีกครั้งเข้าถนนสุขุมวิท แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าถนนชัยพรวิถี ทางเดียวกับป้ายไปหมู่บ้านช้าง ร้านตำหลายอยู่ซ้ายมือค่ะจอดรถแล้วจะเลือกนั่งรับลมที่ด้านนอก หรือนั่งห้องแอร์ด้านใน ส่วนเราสายแอร์ชอบเย็นๆค่ะ มุมคาเฟ่เบเกอรี่ก็มีนะคะ สั่งอาหารดีกว่า
เมนูแนะนำตำลาวขาเลาะ เขามีไก่เลาะที่เราสั่ง
จะสเต็ก สลัด พาสต้า เครื่องดื่มเบเกอรี่ มีหมดเลยค่ะร้านนี้ อาหารมาแล้ว ต้มยำโป๊ะแตก
ยำแซลมอนแซ่บ ไก่เลาะไก่เลาะ
ข้าวสวยมาในหม้อจิ๋ว น่ารักอ่ะ
เกี๊ยวห่อล่า คอหมูย่าง
กว่าจะเช้าก็อีกหลายชั่วโมง กินขนมกันต่ออิ่มสุดๆ กลับที่พักไปพักผ่อนก่อนนะคะ เช้าแล้วเดินไปทานอาหารเช้าที่ด้านหน้าโรงแรม สวมหน้ากากใส่ถุงมือให้เรียบร้อย ไปตักอาหารกันค่ะ โอ้โห มีหลายอย่างอยู่ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูแค่บางอย่างนะคะ
ยังไม่สั่งหรอกเขาปล่อยให้เราหมด ของอาหารไทยหมดเลย
บะหมี่น้ำหมูแดง สถานีไข่ ขนมปัง เครื่องทำแพนเค้ก ชากาแฟ ขอตัวไปทานก่อนนะคะ ส่วนอันนี้เช้าวันที่สอง ไม่มีบุฟเฟ่ต์ เจ้าหน้าที่บริการเสิร์ฟให้ค่ะ
ทำไมหน้าตามันดูดีกว่าวันแรก
อิ่มแล้วไปเดินเล่นชมวิวทะเล ที่โรงแรมเดอะไซน์ เป็นโรงแรมในเครือ ก่อนเดินไปสอบถามเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ
Okay.
ลงไปเดินเล่นริมทะเลได้จากโรงแรมในเครือ มาเดินเล่นแล้วก็เข้าฟิตเนสที่ตึก บี ตึก บี ตึกนี้ เดินเข้าไปมีฟิตเนส
เข้ามาแล้วเดินตรงไปจนสุดทาง แล้วลงบันไดหนึ่งชั้น ฟิตเนสอยู่ด้านล่างค่ะ
กรุณาแต่งกายให้เรียบร้อย เพราะท่านอื่นอาจจะเสียสมาธิได้
อุปกรณ์พร้อมขาดก็แต่คนเล่น
Hello.
ส่วนเราดูเสร็จแล้วก็เดินกลับโรงแรม เดี๋ยววันนี้จะพาขับรถเที่ยวหาอะไรกินกันค่ะ ขอเล่าเพิ่มหน่อย จริงๆร้านอาหารใกล้โรงแรมเส้นนาเกลือมีเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเชลตังเก ใกล้ๆโรงแรมเลย หรือมุมอร่อยนาเกลือ ขับรถไปแป๊บเดียวก็ถึง แต่นี่งานหาทำ ขับรถไปมุมอร่อยเขาชีจันทร์ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบ นาที
มุมอร่อยมีป้ายแล้ว แยกนี้แหละ ป้ายมุมอร่อยซ้ายมือ มุมอร่อยหกกิโลเมตร เราจะไปได้เลย
เดี๋ยวจะพาชะโงกทัวร์เส้นเขาชีจันทร์ค่ะ
เขาชีจันทร์
วัดหนองจับเต่าอยู่ทางซ้ายมือของทุกท่าน ป้ายทางไปวิหารเซียน
วีชีฟาร์มเขาชีจันทร์
สวีทชีฟฟาร์มอยู่ทางขวามือ ถัดมาคือบ้านกลับหัวพัทยา
Upside Down พัทยาบ้านกลับหัว ถึงแล้ว แต่เราไม่ได้มาหรอก
แหละ
ผ่านไป
ต่อมาคือไฮไลท์เขาชีจันทร์ค่ะ ถึงแล้วค่ะมุมอร่อย
เอาเข้ายิม
เดินเข้าร้านกัน เมนูแนะนำ โซนด้านหน้าเปิดห้าโมงครึ่งนะคะ
มากลางวันอยู่นั่งห้องแอร์
สั่งอาหารก่อน
มีอสวนที่เราสั่ง
เมนูน่าจะเหมือนกันทุกสาขา
แกงส้มไข่ปลาสั่งเหมือนเดิมเลยค่ะ
มาแล้วค่ะ
มาแล้วทุกอย่างเลย หอยนางรม นี่ก็หอยนางรมอ๋อสวย แกงส้มไข่ปลา ยำไข่แมงดาอย่างสวย
ของหวานก็มีแต่ทางนี้ทานไม่ไหว อิ่มแล้วพาชมวิวด้านนอกอย่างสวย แนะนำมาตอนเย็นห้าโมงครึ่งไปแล้ว หรือใครจะโทรมาจองโต๊ะไว้ก่อนก็ได้นะคะ อันนี้มื้อเย็นคืนวันที่สอง
พิซซ่าฮาวายเอียน สามร้อยห้าสิบ
สั่งพิซซ่าจากทางโรงแรม จบทริปพัทยาแล้วค่ะ เที่ยวยุคใหม่ไปอย่างมีสตินะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบ กดไลค์ กดติดตาม หรือกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้ามีคลิปใหม่มาจะได้ดูคนแรกเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย